สวัสดีนะครับ หมอ โต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอ โต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อไพ่เล่าเรื่องความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ และหมอตัวจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ไพ่เล่าเรื่องความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ Nine of Cups เป็นพลังงานไพ่การกลับมาคิดการกลับมาทบทวน การกลับมาชั่งใจในความรู้สึกของเราว่าเราดูแลเขาเราห่วงใยเขาว่าเขาเราทำเพื่อเขาในสิ่งที่เราทุ่มเทในสิ่งที่เราไว้ใจในสิ่งที่เราเชื่อใจในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังถามกับความรู้สึกว่าเรายังรักว่าเรายังแคร์ว่าเรายังเป็นห่วงเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของเราหรือเปล่าถ้วยที่มันล้มใจที่มันร้าวสิ่งที่มันแตกหักพังไปมันก็คงกลับคืนมาเป็นเหมือนดังวันที่เราเคยทำด้วยกันไม่ได้มันยังมีความหวาดระแวงมันยังมีความเสียใจกับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับเรามีคนที่ผิดสัญญามีคนที่ผิดคำมั่นกับคุณไว้มีพลังงานไพ่สามเหรียญสามเหรียญนี่คือการที่อาจจะมีการที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาเป็นพลังงานไพ่ความไม่เข้าใจหรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะทางเลือกมากในตอนนี้ของเขาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในที่เดิมในแบบเดิมในสิ่งเดิมๆที่เราคุ้นเคยมีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษคุณเป็นคนที่คาดการอะไรแล้วได้อย่างแม่นยำในตัวของคุณเองในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณทุ่มเทกับสิ่งที่ผ่านมาเราทำด้วยหัวใจเราทำด้วยความรู้สึกในสิ่งที่ผ่านมาเราทำได้เต็มที่แล้วในหัวใจของเราเรามาจะเป็นฝ่ายที่ไม่เสียใจกับการที่เราเดินถอยห่างออกมาเพราะในวันนั้นเราได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเดทงานจบการเลิกราการหย่าร้างมีพบมีเจอมีจากมีรามีทุกข์มีสุขมีเศร้ามีสมหวังมีเสียใจมีคนที่ไม่จากไม่อยากจากราคุณด้วยความเจ็บปวดเขาอยากจากราคุณด้วยความผูกพันหรือตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลัง คิดว่าจะรอหรือไปต่อหรือพอแค่นี้มันมีพลังงานให้ความทุกข์ความเศร้าและความเสียใจ การที่คุณเป็นคนที่ไม่บอกกับความรู้สึกให้กับใครได้รับรู้เราเป็นคนที่ใจแข็ง เราเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เราเป็นคนที่ก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆ ด้วยตัวของเราเองมีพลังงานไพ่ The Lover The Lover นี่คือพลังงานไพ่ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรัก การพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกคนมีกรรม มีการกระทำร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอ มาทุกข์มาเศร้ามาพลัดพรากและมาเสียใจ ด้วยการมีคนที่อยากกลับมาหวนคืนในความรัก ในความสัมพันธ์เขาอยากกลับมาขอโทษคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ในหกดาบหกดาบคือพลังงานไพ่การ move on สำหรับบางท่านมีการที่กำลังเริ่มที่จะ move on ออกจากความรัก ความสัมพันธ์กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยา รักษาแผลใจที่ดีที่สุดหรือในวันตอนนี้ เขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณกำลังไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีคุณ มันช่างเจ็บปวดเหลือเกินในวันที่รู้ใจ ในวันที่ห่างไกลในวันที่ไกลห่างกันมีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม เส้นทางเดินที่อีกยาวไกลไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะจบลงเมื่อไหร่ แต่คุณรู้ว่าในตอนนี้คุณจะทำเพื่อตัวของเราเองมีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหา แต่คุณเป็นคนที่เหมือนเราวางแบบแผน และจัดระเบียบในแบบแผนในสิ่งที่เราวางไว้ในวันข้างหน้าของเราหรือมีคนที่อยากกลับมา มีคุณในเส้นทางเดินเดียวกันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนความรู้สึกตอนนี้ของเขากำลังเหน็บหนาวและอ้างว้าง ในวันที่ไม่ได้พบในวันที่ไม่เจอมีคนที่อยากพูดคำว่าเขายังรักคุณอยู่เขายังแคร์คุณมากถ้วยสองใบ หัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะ และรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรัก การมองตาแล้วรู้ใจมีคนที่อยากกลับไปพูดคำว่าเขายังรักเขายังแคร์เขายังผูกพันกับคุณมากมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์การกลับมาตกตะกอนตกผลึกแห่งความคิดในตอนนี้มีคนที่ตกตะกอนและคิดหนักมากในวันที่เขาขาดคุณไป หรือในวันที่เขาไม่เหลือใครในวันที่เขาไปแล้ว ไปแล้วไม่ได้ดีไปแล้วไปทุกข์ไปเศร้าไปทรมานใจ ไปเสียใจมาเขาคิดถึงคุณเป็นคนแรกคนที่เคยแคร์ความคิด คนที่เคย support คนที่เคยแคร์ความรู้สึก คนที่เอาใจใส่เขาคุณแคร์ความคิดคุณแคร์ความรู้สึกคุณแคร์จิตใจ ของคนที่รักของคนที่แคร์คนที่รักคนที่แคร์ต้องให้กับใจและความจริงใจ และความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันมีคนที่อยากกลับมาขอโทษกับคุณนะมีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีคนที่ยอมพ่ายแพ้ หัวใจของคุณคุณเป็นคนที่รักใครยาก คุณได้รักแล้วคุณพร้อมที่จะดูแลและเอาใจใส่กับคนที่รักกับคนที่แคร์มันเหมือนกับการที่เราดูแลและเอาใจใส่เขาในวันนี้มีคนที่คิดถึงการดูแลของคุณ เขาจะกลับมายอมพ่ายแพ้คุณทุกอย่างนะเขาพ่ายแพ้หัวใจของคุณเขาพ่ายแพ้ความรู้สึกที่คุณมอบให้เขาเขาอยากกลับมาชดใช้ชดเชยในสิ่งที่ขาดหายไปอยากกลับมาทำเพื่อคุณบ้างนะครับเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกตอนนี้เขาจะทุ่มเทและการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์ไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่พฤติกรรมต้องแก้ที่การกระทำในตอนนี้เขาอยากกลับมาพิสูจน์และแก้ในการกระทำของเขานะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาในตอนนี้มีพลังงานไพ่เก้าถ้วยเก้าถ้วยคือความไม่เติมเต็มความไม่แคร์ใจหรือเป็นพลังงานไพ่คนที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มหรือในตอนนี้เขาอาจไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้แคร์ใจเขาไม่ได้แคร์ความคิดไม่ได้แคร์ความรู้สึกตอนนี้เขากำลังได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดกำลังได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณตอนนี้เขาอาจเป็นฝ่ายที่เจ็บมากกว่าคุณในวันนั้นที่เคยทำให้คุณเจ็บมากนะมีพลังงานไพ่ในสามไม้เท้าการเฝ้ารอการรอคอยมีคนที่รอคอยคุณอยู่ในวันข้างหน้าเขาในวันข้างหน้าเขาอยากจะพบเขาอยากจะเจอเขาอยากจะพูดคุยเขาอยากจะเคลียร์ใจ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานขอพรเป็นพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานที่เขาอธิษฐานขอพรอยู่ตอนนี้ให้เขาให้เขา เข้าไปในความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งหรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ตื่นรู้และคิดได้ว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เขากำลังอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณหวนกลับให้คุณหวนคืนให้คุณให้อภัยกับเขาแต่ในตอนนี้เขาอยากพบและอยากพูดคุยในตอนนี้เราจะเป็นคนที่ถามกับหัวใจและความรู้สึกของเราว่าเรายังพร้อมให้โอกาสหรือเรายังพร้อมให้อภัยกับเขาคนนั้นหรือเปล่าถ้ามีพลังงานไพ่ Queen of Wands โอกาสที่มีพลังงานไพ่คือโอกาสที่เราจะมอบให้กับใครสักคนหนึ่งที่ทำด้วยหัวใจที่ทำด้วยความรู้สึกการดูแลทุกคนผิดได้พลั้งได้พลาดได้เผลอได้แต่อย่าพลาดบ่อยอย่าเผลอบ่อยการกลับมาแก้ไขในสิ่งที่ผิดไปหรือเขาอาจเป็นฝ่ายที่ทำเองผิดเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยนี่คือพลังงานไพ่ความฝันและความหวังมีคนที่หวังเล็กๆที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาฝันถึงคุณเขาคิดถึงคุณหลับตาลงข่มตาลงเขาอยากให้เขาลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรกมีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานไพ่ถ้วยแห่งสายน้ำและถ้วยแห่งความรู้สึกทุกๆอย่างในตอนนี้หัวใจของเขาในความคิดของเขาในความรู้สึกของเขามันตรงใจกับคุณอยู่ความรู้สึกของเขาเป็นของคุณเขาอยากให้คุณรับรู้เขาอยากให้คุณได้ยินเสียงในหัวใจที่เขาเต้นไปพร้อมๆกับคุณในตอนนี้เขาอยากหวนกลับเขาอยากหวนเกินเขาอยากให้คุณให้อภัยกับเขามีพลังงานไพ่สามเหรียญสามเหรียญนี่คือพลังงานไพ่การพูดคุยและการทำเพื่อกันการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความรักคือการเข้าใจความรักคือการก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆและมีบททดสอบของความรู้สึกต่างๆที่มีทั้งความขัดแย้งมีทั้งความไม่เข้าใจมีทั้งความ ไม่ลงรอยซึ่งกันและกันการกลับมาปรับความเข้าใจการลดอีโก้และการกลับมาปรับความเข้าใจการพูดถึงความรู้สึกออกมาจากจิตใต้สำนึกและความสำนึกผิดในตอนนี้เขากำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำลงไปมีพลังงานไพ่การที่ในวันที่เนิ่นนานในวันที่ผ่านไปเขาไม่อยากให้วันเวลาที่ผ่านไป มันเร็วในสิ่งที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่อยากให้วันเวลานี้หมุนวนให้คุณกับเขามาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ชัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงานมีพลังงานไพ่ The Hierophant กับพลังงานไพ่ชัตติกเนี่ยคือการที่คุณกับเขายังไม่หมดผลวิบากกรรมร่วมกันเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาหรือมีผลการกระทำร่วมกันที่ยังต้องมาพบที่ยังต้องมาเจอกันมีพลังงานไพ่ Devil นะครับเป็นพลังงานไพ่ความรักความโลภความโกรธความหลงความพัฒนาการมีคนที่เคยหลงไปในชั่ววูบในชั่วครั้งในชั่วคราวในวันที่เขากลับมามีสติและเขากลับมาคิดทบทวนตอนนี้เขาขาดคุณไม่ได้ในเส้นทางนี้มันเหมือนกับการที่เขากลับมาแล้วเขาคลั่งรักคุณเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนเพราะกับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาไม่มีใครที่สำคัญไม่มีใครที่ดีเท่าคุณนะมีพลังงานไพ่การแอบมองการแอบสืบการแอบส่องมีความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจมีคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆหรือมีพลังงานไพ่การที่เขากำลังแอบมองภาพคุณแอบมองโปรไฟล์คุณหรือกำลังดูรูปคู่ของคุณกับเขาที่เคยถ่ายร่วมกันในเส้นทางเดินในอดีตที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมามันคงย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและวันอนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรมีโอกาสแห่งความเป็นเสี่ยงอยู่เสมอแต่คุณกับเขาจะมากลับมาแล้วปรับความเข้าใจและก้าวผ่านเรื่องราวแห่งกาลเวลานี้ไปด้วยกันนะด้วยจิตอธิษฐานด้วยจิตแห่งรักนำทางพบเจอคู่สัญญาพบเจอคู่คนที่เกื้อหนุนพบเจอคู่คนที่เกื้อกูลดูแลและเอาใจใส่ซึ่งกันและกันความดูแลความเอาใจใส่มีคนที่อยากกลับมา ทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ความทุ่มเทการดูแลการปกป้องการใช้ชีวิตร่วมกันมีพลังงานไพ่สีเด็กถือเหรียญการเริ่มต้นใหม่ทุกโอกาสทุกการกระทำเขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสที่ได้อยู่กับคุณเขาจะได้อยู่กับคุณในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่โอกาสที่เขาจะทำเพื่อคุณบ้างนะครับเป็นพลังงานไพ่คิงออฟครับราชาถือถ้วยหรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มาเอาใจใส่คุณแคร์ความคิดแคร์ความรู้สึกแคร์ทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เป็นของคุณการเท่าเทียมและความยุติธรรมและการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขา ที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้ เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ ในข้อความของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่ราชินีถือไม้เท้า คุณเป็นคนที่มีความเก่งในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความทุ่มเท คุณเป็นคนที่มีความตั้งใจ ตอนนี้เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังพัฒนาตัวเองกำลังทุ่มเทในเรื่องการงาน เพื่อในความเท่าเทียมซึ่งกันและกันโชคชะตาและวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้กลับมาปรับความเข้าใจมีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิม หรือคุณกับเขายังมีความรู้สึกที่เคยแลกแทนใจกันไว้มีของที่แทนใจกันหรือความรู้สึกที่หวนกลับหวนคืนเขาคิดถึงสิ่งเก่าเขาคิดถึงหัวใจดวงหนึ่งที่เคยให้เขาจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดที่เขายังตัดคุณไม่ขาดยิ่งเขาพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรู้สึกยิ่งเจ็บปวดในตอนนี้ของเขาเขากำลังได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดไปทางไหนหันไปทางไหนไม่พบเจอหน้าคุณอีกแล้วไม่พบเจอเรื่องราวที่มีคุณอีกแล้วพบเจอแต่ความว่างเปล่าเขาไม่อยากเห็นภาพของคุณเลือนลางจางหายไป จากชีวิตของเขาอีกแล้วเจ็ดดาบนี่คือการที่เขายอมรับผิดในทุกเรื่องเขายอมรับผิดในทุกๆอย่างหรือเป็นพลังงานไพ่การที่เขากำลังแอบสืบกำลังแอบส่องกำลังเหมือนกลัวที่จะเสียคุณไปกลัวคุณที่จะมีใครอื่นหรือกลัวคุณที่จะเปลี่ยนแปลงไปตอนนี้มีพลังงานไพ่ในความเบื่อความไม่ได้ดังใจมีพลังงานไพ่ความไม่ได้ดังใจในตัวของเขาเองเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ดังใจว่าทำไมในวันนั้นเขาถึงพลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณไปรู้ค่าในวันเวลาที่สายเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการความรู้สึกในตอนนี้ของเขามันความรู้สึกที่เจ็บปวดในตอนนี้ที่เขากลับมาเห็นในหัวใจและในหัวใจของเขามีแต่ภาพคุณมีแต่เรื่องคุณมีแต่ทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เป็นคุณอยู่ในตอนนี้ของเขามีพลังงานไพ่การที่เขาจะลด ทุกสิ่งทุกๆอย่าง หรือคนที่เคยเอาแต่ใจในวันนั้นกลับมายอมคุณในวันนี้มีพลังงานไพ่คำมั่นคำสัญญาเขาอยากสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะไม่ทำผิดสัญญาอีกแล้วเขาขอคำสัญญาและการให้โอกาสจากคุณเป็นพลังงานไพ่การที่เขาขอโทษที่ทำผิดต่อคุณไว้มีพลังงานไพ่สามเหรียญมีพลังงานไพ่ The Hanged Man The Hanged Man นี่คือความทุกข์ความเศร้าความเสียใจมีเรื่องราวค้างคาใจ ของเขาอีกมากมายที่เขายังไม่ได้กระทำให้กับคุณมันเหมือนเขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดยังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้หรือต่างฝ่ายต่างมีความคิดถึงซึ่งกันและกันมันเหมือนความรู้สึกของคุณกับเขายังมีความผูกมัดและยังมีความผูกพันซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Chariot มีพลังงานไพ่การกลับมามีสติคุณคือแสงตะเกียงแห่งการนำทางในเส้นทางเดินของเขาคุณทำให้เขามีความอบอุ่นคุณทำให้เขามีความสุขคุณเป็นคนที่เคยบอกเขาเคยเตือนเขาในสิ่งที่เขาพลาดผิดไปในสิ่งที่เขาพลาดพลั้งไปคุณคือแรงผลักดันทุกก้าวการเดินทางของเขาในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Empress คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่รักใครแล้วคุณรักด้วยหัวใจคุณรักด้วยความรู้สึกคุณรักด้วยความจริงใจมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยไม่ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนไปสักเพียงใดวันเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปตอนนี้ใจของเขาจะไม่เปลี่ยนจากคุณเขาจะ ทุ่มเทเขาจะดูแลในสิ่งที่เขาหวงอยู่ตอนนี้ก็คือความรักรักคุณมากกว่าเดิมนะมีพลังงานไพ่ Eight of Cups คือพลังงานไพ่ความเปี่ยมล้นไปด้วยความอบอุ่นด้วยกัน คุณคือพลังงานไพ่สายน้ำที่มาชโลมในหัวใจของเขาทำให้เขามีชีวิตชีวาในทุกๆวันนะครับเป็นพลังงานไพ่สิบเหรียญการเป็นอนาคตการเป็นครอบเป็นครัวการมีเงินเก็บการมีบ้านการมีรถการมีที่ดินการมีทรัพย์สินด้วยกันการจัดระเบียบและการวางแบบแผนและการพูดคุยระหว่างคุณและเขามีพลังงานไพ่การมองโลกแห่งความเป็นจริงและความเป็นไปหรือมีคนที่อยากส่งข้อความอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขาด้วยเขาอยากรู้ใจของคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณยังเปิดโอกาสหรือคุณยังให้อภัยกับเขาอยู่ไหมนะมีพลังงานไพ่ความร้อนรนความร้อนใจมีคนที่กระวนกระวายใจมีคนที่ร้อนรนมีคนที่ขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ในสิบถ้วยนะสิบถ้วยคือพลังงานไพ่ความเป็นครอบเป็นครัวและอนาคตที่วางแบบแผนคุณกับเขายังมีความเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันอยู่ยิ่งเขาพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจในตอนนี้เขากำลังเสียใจเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่มีหน้าที่จะมาพบที่ไม่มีหน้าที่จะมาเจอคุณแต่เขามันเหมือนกับความรู้สึกและหัวใจของเขาเรียกร้องหาแต่คุณในตอนนี้เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วที่จะได้รับหัวใจที่จะได้อยู่ร่วมกับคุณที่จะได้อยู่ในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินมีคนที่วางแผนการที่จะกลับไปง้อที่จะกลับไปขอคืนดีการเรียนรู้กันใหม่การเริ่มต้นกันใหม่หรือคนคนนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่คุณเคยเรียนรู้พฤติกรรมการกระทำของเขามาหมดแล้วเขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยนเขาอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงมีคนที่ move on เป็นวงกลมไปไปมามากับกับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่ตอนนี้เขาไปเรียนรู้มาแล้วว่าไม่มีใครที่สำคัญที่สุดเท่าคุณแล้วนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ มีพลังงานไพ่ Eight of Swords เป็นพลังงานไพ่การยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจการที่คุณเป็นคนที่เผชิญในทุกก้าวเดินในทุกเส้นทางเดินที่เราเดินก้าวไปนะมีพลังงานไพ่การฝ่าฟันด้วยตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่เข้มแข็งและคุณเป็นคนที่มันเหมือนกับการที่เราอาจจะเคยผิดหวังและเคยเสียใจแต่ในสิ่งที่เราผิดหวังไปแล้วในสิ่งที่เราเสียใจไปแล้วเรากลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของเราเองเป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้น เรียนรู้สู่วันใหม่และสู่ก้าวใหม่ของคุณมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบเป็นพลังงานไพ่สายลมที่พัดผ่านความรู้สึก มีคนที่กำลังฝากความคิดถึงไปกับสายลมไม่รู้ว่าคุณจะได้รับรู้ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้หรือเปล่านะมีพลังงานไพ่การติดต่อการพูดการคุยการเคลียร์ใจ การกลับเข้ามาการกลับมาพูดคุยในเรื่องโอกาสการเริ่มต้น การที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ใจเด็ดหรือใจแข็งกลัวคุณไม่ให้อภัย ในสิ่งที่เขากระทำผิดไปมีพลังงานไพ่คนที่ว้าวุ่น คนที่หงุดหงิดลางสังหรณ์เซนส์แรงในตัวคุณเอง ความรู้สึกของเขาตอนนี้ของเขาเป็นของคุณ ความรู้สึกที่อยากพบเจอหน้าคุณในทุกๆวัน หน้าคุณในทุกเรื่องราว ในตอนนี้ของเขามีพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพันเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันตัดขาด ความรู้สึกของคุณกับเขาไม่มีวันตัดขาดกันได้ มันเหมือนยังมีความผูกพัน มันเหมือนยังมีสิ่งดีๆ สิ่งดีๆที่เคยเดินในเส้นทางเดินเดียวกัน ห้าเหรียญมีพลังงานไพ่ความเบื่อ ห้าดาบการเลิกราการหย่าร้าง คนที่มีฟอร์มเยอะ คนที่มีฟอร์มมาก คนที่เจ้าอารมณ์ในวันนั้น กลับมาขอโทษคุณในวันนี้ มีพลังงานไพ่การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นความทุ่มเท กว่าจะถึงเป้าหมาย กว่าจะถึงชัยชนะ มันมีเรื่องราวที่เหมือนมารองใจ คนที่ใจความรักและความรักที่ซื่อตรงและความรักที่เป็นความรักที่อบอุ่นซึ่งกันและกันมีคนที่อยากกลับมาลงรักปักฐานคุณคือสิ่งดีคุณคือโชคดีคุณคือสิ่งที่เขาขาดหายไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Page of Wands ไม่พลังงานไพ่ใน Two of Swords ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็อยากตัดเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเลือกและกำลังสับสนว่าจะทำยังไงให้คุณกลับมาหาเขาในตอนนี้เขากำลังรู้ใจตัวเองว่าเขาอยากสร้างครอบครัวว่าเขาอยากสร้างอนาคตว่าเขาอยากจะมีคุณในความรู้สึกในเรื่องราวมากมายที่เขายังไม่ได้ทำให้แก่คุณ Devil นี่คือพลังงานไพ่ควานที่เขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ Knight of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่ความห่างไกลความห่างไกลการต่างกันโดยระยะทางคนที่เดินหน้าก่อนคนที่ take action ก่อนเขาจะ take action กับคุณเขาจะต้องเดินหน้ามาหาคุณอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุยขาอยากเคลียร์ใจในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คลั่งรักคุณหนักมากไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ